ไม่รวมพื้นเลยไม่รวมดินถมดินเลย
ไม่รวมถมดิน
ว่าประมาณใน
นี่พี่เอกก็จะเผยว่าหมดงบไปเท่าไหร่แล้วนะ เอฟ ซี
เออ สองหมื่นหรือเปล่า
เกือบเกือบแล้ว
โอ้ก็
นี่เราไม่ได้รวมหลังคานะหลังคาเราไม่
อ่านั่นแหละ
อืม
ได้คิดเป็นมูลค่าเงินนะ
อ่า
อืม
คือหลังคาก็ไม่ได้นับเนาะ
เออถ้าเรานับหลังคาน่าจะเยอะอยู่
เฉพาะเสาโครงเหล็ก แล้วก็เชล่านะ
ใช่เหล็กเนี่ยประมาณห้าพันเจ็ด
อ่า
พวกเสาพวกปูนเนี่ยตอนนั้นสี่พันสี่พันห้าสี่สี่สี่
อืม
อ๋อ
สี่ห้าสี่เกือบสี่พันห้า
เนาะ เราตีราคาไม่ได้เนาะเพราะว่า
อ่ะเจ้าเจ้าลองไล่มาสิว่าจะซื้ออะไรบ้าง หมดไปเท่าไหร่เดี๋ยวค่อยจะได้บวก
เท่าที่เท่าที่จำได้
เสา
เสาสี่พันแปดป่ะ
แล้ว เดี๋ยวนะมันมีกี่อย่างวะที่เราซื้อ
อ่ะลองไล่ดูสิเสา
ทำไมเว้ยตะกี้ตะกี้ใครทำไมเลยวะอีกจมตัว อีกจะตามเอาตัวบึ้งตีอันนี้อันนี้ตาอันเลยยาว ตักดามซาตุกเนี่ยเลยมัน เสาสี่พัน คิดเล่นดูก่อนนะครับผม
สี่พันแปดหรือเปล่า
คิดคิดเล่นๆเหรอสวัสดีครับทุกท่านนะเดี๋ยว
เล่นก่อน เสาก็
เดี๋ยวเราจะมาเผยว่า
เฮ้ย
ร้านนี้หมดไปกี่บาทแล้วในเอฟ
อื
ซี
ม
เอาแบบจริงๆเนาะ
เอฟซีประมาณประมาณแสนห้าในช่องเขาสงสัยมากเลย คอมเมนต์มาเมื่อคืนสามแสนกว่าคน
คือเราก็มีที่ เอฟ ซี เขาช่วยก็เยอะเนาะก็เราก็ไม่นับอะนับเฉพาะที่เราซื้อไปที่
อืม
มีเสามีเชร่า
เอาเอาเป็นว่าตอนนี้เรา
อืม
เงินที่ซื้อของเนาะ
เออ
จะมี ชุดแรกที่ซื้อก็จะเป็นพวกเสา
เออ
เสา เสาปูนพวกปูน
เออ
อืม
หินทรายอะไรพวกนี้นะที่เรา
เออ
อืม
จะเทพวก
เออเท่าไหร่
อืม
สี่พันสี่ร้อยห้าสิบสี่ บาทถ้าผมจำไม่ผิด
สี่พันสี่ร้อย
ราวๆสี่พันห้าตัวเลขกลม
เออ
อ่า อันอันเสากับปูน
ๆชุดแรก
เออ
เสากับปูนพวกนี้
ชุดแรก อ่ายังยังไม่รวม
ห้าพันไป
อ่า
เออ
ตีไปสักห้าพัน
อ่า
อ่า
ถมถมนะไหม
ถมนับด้วยดิ
นับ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 เลย
หกพันเก้าถมเนี่ย
ถมหกพันเก้า
อืมเป็นหมื่นเนาะเกือบหมื่นแล้ว
อ่า ตอนนี้หมื่นแล้ว
เออตีหมื่นเนาะหมื่นเนาะ
หมื่นหมื่นกว่าแล้ว
หกพันเก้า เหล็กไปซื้อห้าพันเจ็ด
ห้าพันเจ็ด
เออหมื่นห้าแล้ว
ประมาณหมื่นหมื่นหมื่นหกแล้วดิ
ห้า เออ
เออหมื่นหกอ่ะ
ได้
ไม้ฝา
อ่า
คนนั้นเท่าไหร่วะ
ไม่ไม่ฟ้า
คร่าวๆ ประมาณกี่พัน
สามพันกว่าหรือยังไงวะ
เอออ๋ออ๋อหมดเนาะ
อืม
ผมลืมเลย
เออพันสองหมื่น
อ่าประ
ประมาณอืม
ตอนนี้ก็ประมาณหมื่น
อืม
หมื่นห้าหมื่นหกหมื่นเจ็ดหมื่นแปด
อืม ไวเมดเมื่อเช้าก็
หมื่น หมื่นแปด
ไวเมดนี่ก็หกร้อยห้าสิบ
เออ
อ่าหมื่นแปดหมื่นเก้า
ไวเมด
คือคร่าวๆก็ประมาณสองหมื่นเนาะ
หมื่นเก้าแล้วอ่ะ
ใช่หลังคาอันนี้เรานับเป็นตัวเงินไม่ได้เพราะว่าเราได้
ใช่ไม่ได้คือจะเราก็
อ่า
เป็นของมา
ไม่นับกัน
ครับผมจาก
อ่าหมื่นเก้า
อ่า
จริงเนาะ
อ่าถ้านับก็หนักเหมือนนะ
หนักหนัก
อย่างหนาด้วยนะครับ
หมื่น
ใช่
ครับผม
เก้าน็อตเนิร์ดอะไรรวมไหม
อ่า
น็อตน็อตยังยังไม่รวม
ประมาณ
นั่นไม่ระดับนับก็สี่ห้าร้อยนะ
ประมาณสัก
ครับผม
หมื่นเก้าอ่ะตีไปสักสองหมื่นไปกลมๆอันนี้คือบวกเพิ่มแล้วนะ
อืม อืม
เบื้องต้นเบื้องต้น
อ่า ตีไปสักสองหมื่น
ครับ
เราก็ไม่นับเหล็กกับราคาเนาะ
ถ้าเทพรุ่งพรุ่งนี้ด้วยก็
อืม
เท่าไหร่นะที่คำนวณไว้ก็
สามอ่าสี่พันสี่พันหกร้อย
สี่พันสี่พันหกร้อยห้าสิบ เออนั่นแหละเนี่ยบวกลบก็เกือบ
ค่าปูน เทพื้นพรุ่งนี้
สามหมื่นแล้วล้านเนี่ย
แต่พรุ่งนี้
สองหมื่น
พรุ่งนี้กลมๆก็สองหมื่นห้าพรุ่งนี้เนาะ
น่าจะประมาณราวๆสองหมื่นห้าตีแบบเพิ่มไปนะนี่
อืมพรุ่งนี้เทพื้นแล้ว
อืมอืม
อ่าแล้ว
อันนี้เลขกลมๆยังไม่ได้รายละเอียดยังไม่ชัด
เออ
ตอนนี้ล่ะเหลือเหลืออยู่ประมาณเท่าไหร่แล้ว ทำนี่ งบนี่
เหลือเยอะแล้ว
มันมันมีงบตัวเองมาด้วยไงผสมกันไปเลย
อืม
อืม
เออมันแล้วมัน
ทั้งงบของผู้ใหญ่ใจดีแล้วก็งบของผมอยู่ด้วย
แล้วมันจะพอไอเทพื้นที่พออยู่เนาะ
เออ
เทพื้นได้
เออ
ได้อยู่
สบายเลย
แล้วอ่า
บล็อกได้
แล้วก็บล็อกได้อยู่
ไอ้บล็อกซื้อบล็อกได้อยู่
อืม
อ่า
เพราะล่าสุด ถ้าตอนที่รับเป็นเงินมาตอนแรกก็ เบื้องต้นเลยก็หนึ่งหมื่นห้าพันเนาะ
อืม
อืม
หนึ่งหมื่นห้าพันแล้วก็
ตั้งตั้งตั้งต้น
ตั้งต้นหนึ่งหมื่นห้าพันแล้วก็จะ
อืม
อืม
มีอ่า อีก
เอ่อ
สามพัน
ไม่ว่าวันนี้
เออสามพันเนาะจากคุณแม่มารีให้ไปซื้อหลังคา
อืม อ่า
แล้วก็จะมีเจ้าภาพอีกที่เป็นอ่า
เออ
ปูปูพื้นอีกห้าพันเนาะผู้ใหญ่ใจดีท่านบอกนามนี่ห้าพันนี่สามแล้วแล้วสี่รอบสุดท้ายอีกที่ผู้ใหญ่ใจดีท่านเดิมที่หมื่นห้าแล้วท่านให้มาเพิ่มอีกเป็น
เออ อืม อืม
เป็นสองหมื่นนี่
โอเคนะ
ก็ยังคงเหลืออยู่
ถ้าได้เทพื้นก่อบล็อกแล้วงานก็ถือว่า
อืม
เกือบเสร็จแล้ว
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
เกือบเสร็จแล้ว
เจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์อีกนะ
นะนั่นแหละ
เพราะว่าคือ <coughs> น่าจะได้งานอยู่ประมาณสักแปดสิบเปอร์เซ็นต์เนาะ
เกือบเกือบเกือบ
สรุป
อ่า
บล็อกบล็อกเนี่ยคุณสั่งมาประมาณเอวใช่ไหมที่เหลือก็เป็นไม้ฝา
ได้อยู่ ใช่
อืม
ราวสองร้อยก้อน
อืมแล้วก่อบล็อกปุ๊บไม้ฝาเราได้ไหมหรือว่ายังไงหรือว่าอาจจะไม่พอ
ไม้ฟ้าก็อาจจะอาจจะ
เดี๋ยว ให้ถึงขั้นบล็อกก่อนเนาะใน
อืม
งบในถึงขั้นบล็อก
ใช่
เออ
น่าจะถึงได้แค่บล็อกเนาะ
ขายข้าวขายน้ำยังก็ว่า
อ่า
อืม
กันไป
เดี๋ยวค่อยว่ากัน
อืม
อืม
แค่นี้ก็โอ้สาธุยกมือท่วมหัวเลยพี่น้อง
โอ้ครับผมใช่อยู่
อืม
อ่า
มันเกินเกินเกินที่เราคาดคิดแล้วครับผมครับ
บ้านหลังก็หลังใหญ่มากเนาะ
อืม
คือตอนแรกเราทำเล็กโอ้ทำทำเล็กเสียใจมากเลย
ใช่ไหม
ใช่เสียใจเลยเราทำแค่ ตอนแรกที่แรกตอนแรกเราวัดไว้ที่เรียกอะ
ประมาณลงไปเกือบครึ่งนึงอ่ะ
เออ
อืม
ใหญ่กว่าร้านเล็กนิดเดียว
อ่าใหญ่กว่าร้านเดิมนิดเดียวตอนแรกอ่ะที่จะทำ
ดีเอซีว่าโอ้ไม่ได้ไม่ได้ทำเลย
เออเล็กเกิน
โอ้ดูตัวนี้โอ้โหใช่เลย
เนาะมันก็เหมาะเหมาะกันดีเนาะ
ใช
จริงๆอ่ะบ้านเท่านี้มันพอดีเป็นบ้านเลยนะ
่
อืม
ใช่
อันนี้จริง
อืม
อันนี้คือเหมาะกับการแบบอยู่แบบ
อืม อ่าครอบครัวเนาะ
พอดีครอบครัวเลย
ครับ
อืม
มีที่จอดรถมี
อืม
นั่งนั่งเล่นหน้าบ้านอันนี้คือเป็นบ้านเป็นบ้านดีๆได้เลยนะนี่
เป็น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 
เนาะ ว่า
เป็น one stop เลยทั้งบ้านทั้งร้านค้าสบายเลย
อืม
นะ
ในอนาคต
มีห้องน้ำหน่อยเจียวเนาะ
ในอนาคตก็อาจจะดูก่อนว่ามีแบบของอะไรเยอะไหมถ้าเกิดมีของเยอะก็อาจจะ
อืมห้องน้ำ เจียวเลย
เอ่อ ขายทั้งหมดเลยถ้าเกิดของไม่เยอะก็อาจจะ
อันนี้งบที่เมื่อกี้ที่ไล่มานี่เฉพาะงบที่เป็นงบก่อสร้างนะ
เออ
อ่ะ
งบผู้ใหญ่ใจดีที่ให้เป็นอาหารที่เราซื้อมาอีกนี่มันก็ก็เยอะอีกนะ
อ๋อ เออตอนนั้นตอนนั้นเดี๋ยวค่อยนะ
อืม
หลายนะ
อืม
ก็ขอบคุณเนาะทุก
หลายครั้งนะ
ท่านที่
อืม
ทั้งเป็นทั้งของทั้งอะไรเยอะมากเลย
อืม
อืม
แล้วก็
นั่นแหละ
เราก็ดีใจเนาะมันหลายๆ
อืม
ใช่ใช่ครับ
คือ เราไม่คิดไม่ฝันเลยว่าจะ
<laughs>
ได้เท่านี้ก็ถือ
มีแบบนี้นะครับผม
ใช่ไหม
ถือว่าสุดยอดแล้ว
เกิดมาเนาะ
เออใช่ ได้ ของ เอ ซี ซื้อมาให้นะอย่างผมก็มีโอ้ ชาตินี้ไม่ไม่ได้หรอกถ้าไม่มี เอฟ ซี เนาะ
ใช่พูดจริงๆแหละผมพูดได้เต็มปากเลย
อืม อย่างมากก็นอน
อืม
ผมก็อยู่แบบเดิมนี่แหละ
คือเราเราอยู่ได้นะคือผมอยู่ได้แต่ถ้าได้ก็โอ้โหมันก็
ใช่
ดีใจไงนะครับผม
อืม
ผมรู้แหละ
เออ
ร้านผมเนี่ยถ้าพูดจริงๆนะถ้าไม่มี เอฟซีนะทุกท่าน
เออ
ผมก็อยู่แบบนี้แหละ
เออใช่
อืม อยู่แบบนี้
อยู่แบบนี้แหละ
อืม
เพราะว่ามัน
ถถามว่าอยากได้ไหม
ได้
อ่าอยากได้นะแต่ว่าอย่าว่าเลยเนาะ
มันไปต่อไม่ได้แล้วพูดจริงๆ
อืม
วางง่ายๆอัน
พูดแบบ
อืม
อ่าทำแต่ละวันเนี่ย พอทำไป เอ่อกินไปวัน
เออ
เออค่า
เออ
ๆไม่ได้ว่ามีเหลือเก็บพอได้ทำบ้านทำร้านใหม่
อืม
นะ อันนี้ก็ เอฟ ซี ช่วยกันเนาะทำก็
เออ
ใช่
ถือว่าโอเค
คือแบบพลิกเนาะแบบพลิกอะไร
นะ
พลิกพลิกชีวิตเลยแหละครับจา
เราเลยอะพลิกอืม
อืม
กร้านนู้นมาเป็นร้านนี้จริงๆครับทุกท่าน
ถึงเชื่อ ช่องหลายๆช่องเราที่อยู่กันน่าจะพลิกหลายๆอย่างอยู่เนาะ
ครับผม
จากเราไม่เคยได้ก็ได้ไง
ก็ อย่างอย่างที่ เอฟ ซีหลายคนนะ
เออ
พูดเป็นเสียงเดียวกันนะคือเราเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นคนที่ไปมอบโอกาสให้คนอื่น
เออ ใช่ อ่า
แต่ว่า
อืม
ถ้าเรามาอยู่จุดนี้ก็น่าจะไม่ได้มั้งเนาะน่าจะ
ดู สภาพร้านพี่เอกเนี่ยมันน่ามอบให้ก่อนที่จะไปมอบให้คนอื่น <laughs> เออก็เลยมอบให้ก่อน
เออ ใช่ ครับผม
เวลาไปไปช่วยคนอื่นมันจะได้สบายใจไง
เออ
เออ
นี่ไงมันผลความดีของเราผลการทำดีเนาะเราก็ไม่ได้ว่านะเราไม่คิดว่าจะ
นะ อืม อืม
เอ่อหวังแล้วให้ก็ทำเราทำดีไปทำคลิปไปนะ
ใช
ผลค่วามดีน่าจะใช่แล้วนะเราทำดีก็ต้องได้ดีอย่างเนี้ย เอฟ ซี นะก็ขอบคุณนะครับผม
ครับผม
อ๋อสาธุครับ
สาธุเลยทุกทุกท่านเลย
อ่ะ
อ่ะ
นะครับยกมือ
งบก็อยู่ที่พรุ่งนี้ก็
โอเคครับเอฟ ซี
ท่วมหัวเลยแหละ
หน้าที่กลมๆสองหมื่นห้านะครับผมพรุ่งนี้เทพื้น
ครับ
อืมนะครับก็ ถือว่า
ประมาณกลมๆก็ประมาณสองหมื่นห้า
ร่วมด้วยช่วยกันนะครับ เอฟ ซี หลายท่านนะครับ
โอเคครับ เอฟ ซี เราก็มาเผยเนาะ
อืม
ครับ
นะครับ รายจ่ายกับร้านนี้
อืม
ครับผม
นำหมดไปเท่าไหร่เหลือเท่าไหร่เนาะประมาณนี้
ครับผม
นะครับผม
รอครับรอ
ฝากไว้เท่านี้ สวัสดีครับ